สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจเมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
อลิอันซ์อยุธยาเปิดตัวแม่ทัพใหม่ช่องทางตัวแทน ตั้งเป้าขึ้นแท่น top 3 ภายในปี 2560 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการประกันวันนี้ค่ะ แน่นอนนะคะวันนี้ค่ะก็เรายังมีเรื่องราวนะคะในแวดวงของวงการประกันมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเหมือนเช่นเดิมทุกสัปดาห์เลย
ครับ
นะคะ ก็อยู่กับพวกเราสองคนเหมือนเดิมค่ะ ดิฉันนะคะพันธิพาจารุสัมพันธ์กนกค่ะ แล้วก็คุณอนุสรณ์ชิมเพชรผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์นะคะ
ครับ
สายประกันนั่นเองค่ะ
ครับ ก็เรื่องแรกเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับทางคณะกรรมการของคปภ.ก่อนดีกว่าก็ล่าสุดคือทางคณะกรรมการที่การเศรษฐกิจการพาณิชย์และอุตสาหกรรมมีการ
ค่ะ
ออกมาจี้คปภ.ว่ามีการใช้งบประมาณในปีที่ผ่านมาถึง700ล้านบาท
โอ้
ก็ถือว่าสูงพอสมควรเพราะว่าพนักงานคปภ.ก็มีเพียงแค่ไม่กี่คนก็คือก็เฉลี่ยแล้วประมาณ300ถึง500คน
ค่ะ อือหือ
ซึ่งถือว่าเป็นเงินที่ใช้สูงมาก700ล้านบาทโดยในอดีตที่ผ่านมาคือแต่ก่อนสมัยก่อนคือเขาเรียกว่าเป็นกรมการประกันภัย
ใช่ ค่ะ
ก็มีการใช้เงินก็คือใช้เพียงไปแค่300ล้านบาทคือเฉลี่ยที่ผ่านมาแถมมีการยุบ กรมการประกันภัยของจังหวัดออกไปด้วย
อืม
ก็ทำให้บอกว่าทำไม1ปีทำไมคปภ.ถึงต้องใช้ถึง700ล้านบาทเงินหายไปไหน
อือหือ ค่ะ
หรือว่าเอาเงินไปทำอะไรก
อืม
็สังเกตดูว่าตั้งแต่เปลี่ยนเป็นคปภ.ขึ้นมาในระยะเวลา5ปีนี้คปภ.นี่มีเงินหมุนเข้ามาเยอะพอสมควร
อืม
มาทั้งจากเบี้ยประกันชีวิตและเบี้ยประกันภัยในการที่ต้องส่งให้กับ ทางคปภ.ตลอดก็คือเขาเรียกว่าถ้าพูดตรงก็คือเป็นเงินส่วนต่างที่ไม่ว่าจะเป็นกรมธรรม์อะไรก็ตามที่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นก็ต้องจ่ายส่วนต่างให้ก็เฉลี่ยก็คือ
อือหือ
0.01% ก็ถือว่า
อืม
0.01 นี่มองว่าเบี้ยมันน้อย
อืม
ก็เบี้ย 20,000 0.2 0.01 นี่ก็
อืม
ตีสักไม่กี่ร้อยบาท
ใช่
ก็ถือว่าแต่ว่าเบี้ยในวงการประกันนี่ปีหนึ่งนี่คือหลักเกือบ500,000
อืม
ล้านบาท
ใช่โอ้
ก็พอเดี๋ยว
บวกลบคูณหารกันเอาเองแล้วกัน
ก็เป็นคำถามว่าพนักงานในคปภ.นั้นอย่างเช่นเลขาธิการคปภ.นี้เงินเดือนเท่าไหร่กันแน่
ค่ะ อืม อืม
ก็เป็นคำถามที่นักข่าวก็อยากรู้ว่าท่านเลขานี่มารับตำแหน่งนี่เงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็คนในคปภ.นี่เงินเดือนเท่าไหร่ก็ยังไม่มีคำตอบออกมาจากทางคปภ.ก็ยังไม่ให้ข้อมูลก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบว่า
อืมอืมอืม อืม ค่ะ
รายรับรายจ่ายนั้น
อืม
ใช้กันเท่าไหร่คือเฉลี่ยนี่คือปีหนึ่งรายจ่ายนี่คือเฉลี่ยก็เกือบล้านบาทต่อคน
อือหือโห
ก็ เยอะพอสมควร
เยอะพอสมควรเลยทีเดียวอะ
ครับ
รอดูกันต่อไปนะ
เราดูกันต่อไปแล้วก็อันนี้อีกข่าวหนึ่งทางคปภ.เหมือนกันก็ทางหลังจากที่ทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใน
ค่ะ
คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจำนวน 6 คนแทนชุดเดิมครบวาระการดำรงตำแหน่งโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาโดยมีรายชื่อดังนี้คือ 1. นางธาริศวัฒนาเกตผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์ 2. นายอัชพรจารุจินดาผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย 3. นายโชติกา สวนานนท์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงิน 4. นายสมพลเกียรติไพบูลย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านประกันภัย 5. นายประสันเชื้อพาณิชย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบัญชี 6. นายไพบูลย์สิริพานุเสถียรผู้ทรงคุณวุฒิด้านบริหารธุรกิจ
อืม
โดยในส่วนนี้คือแต่งตั้งมา6คนแต่โดยเดิมเขามีการแต่งตั้งมา7คน
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้ามีการถอนตัวออกไปก็เหลือ6คนก็โดยการที่คนมานั่ง6คนนี้จะมีการผลักดันในเรื่องทั้ง ความคืบหน้าการจัดพัฒนาแผนประกันภัยฉบับที่3คือเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2558 ถึงปี 2562 ก็จะมีการขับเคลื่อนพัฒนาธุรกิจแล้วก็จะมีการร่างกฎหมายใหม่ๆออกมาครับ
อืม ค่ะ อืม ก็รอติดตามกัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของรายรับรายจ่ายอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันดีๆนะว่ามันใช้ไปมายังไงนะคะ
รายรับรายจ่าย ครับ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากรายการนี้ออกไปทางคปภ.จะมาตรวจสอบเราหรือเปล่า
อืม สอบเราแทนว่างั้นเถอะอะมาดูเบี้ยประกันชีวิตรับสิ้นเดือนสิงหาคมในปีนี้กันบ้างดีกว่านะคะบอกว่าเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยอยู่ที่
<laughs> ใช่ ครับ
15.51% นั่นเองค่ะสำหรับเบี้ยประกันชีวิตรับรวมนะคะณสิ้นเดือนสิงหาคมในปีนี้รวมแล้วค่ะทั้งสิ้นนะคะ 331,150.16 ล้านบาทซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่เพิ่มขึ้นค่ะจากระยะเดียวกันของปีก่อนนะคะซึ่งเติบโตอยู่ที่ร้อยละ 15.51 โดยมีการแยกเป็นเบี้ยประกันชีวิตรับรายใหม่นะคะจำนวน 116,523.60 ล้านบาท อัตราการเติบโตนะคะเพิ่มขึ้นร้อยละ 17.04 ค่ะแล้วก็เบี้ยประกันชีวิตรับปีต่อไปนะคะจำนวน 214,626.56 ล้านบาท อัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่ร้อยละ 14.70 ซึ่งมีอัตราความคงที่อยู่ที่ร้อยละ 86 นั่นเองค่ะแต่ว่ามาดูในด้านของสถิติเบี้ยประกันชีวิตรับสิ้นเดือนสิงหาคมในปีนี้กันบ้างดีกว่าค่ะซึ่งทางสมาคมประกันชีวิตไทยนะคะได้รวบรวมจากบริษัทประกันชีวิตทุกบริษัทเลยอย่างอันแรกเลยค่ะสำหรับเบี้ยประกันชีวิตรับรวมค่ะตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมในปีนี้มีจำนวนทั้งสิ้นค่ะ 331,150.16 ล้านบาทซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นจากปีก่อนในระยะเวลาเดียวกันอยู่ที่ร้อยละ 15.51 สำหรับบริษัทประกันชีวิตค่ะที่มีเบี้ยประกันชีวิตรับรวมสูงสุดหรือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดสูงสุดอันดับ
ครับ
5 แรกอันดับแรกอันดับ5 top 5 นั่นแหละ
ครับ
เริ่มงงตัวเองแล้ว
ครับ
อันดับที่1ค่ะนั่นก็คือ
ก็เป็นใครไปไม่ได้
AIA แน่นอนเลยนะคะสำหรับ
ครับ
AIA เขาต้องบอกว่าได้รับจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 71,670.86 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ซึ่งมีสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ร้อยละ 21.64 นั่นเองสำหรับอันดับที่ 2 ค่ะนั่นก็คือเมืองไทยประกันชีวิตนั่นเองค่ะจำนวน 50,590.15 ล้านบาท สัดส่วนการตลาดอยู่ที่ร้อยละ 15.28 ค่ะแล้วก็อันดับที่3นะคะกรุงเทพประกันชีวิตค่ะจำนวน 41,610.06 ล้านบาท สัดส่วนการตลาดอยู่ที่ 12.57 แล้วก็อันดับที่4นะคะนั่นก็คือไทยประกันชีวิตจำนวนทั้งสิ้น 39,693.25 ล้านบาท สัดส่วนทางด้านการตลาดค่ะอยู่ที่ร้อยละ11.99 แล้วก็อันดับที่ 5 ค่ะนั่นก็คือไทยพาณิชย์ประกันชีวิตนั่นเองจำนวนนะคะ
ครับ
31,889.14 ล้านบาท สัดส่วนทางการตลาดอยู่ที่ร้อยละ 9.63 นั่นเองค่ะ
ครับก็ใน5อันดับแรกก็คือมีส่วนแบ่งของการตลาดอยู่ที่มีสัดส่วนแบ่งการตลาดถึง 71% และส่วนในบริษัทที่เหลือ
ใช่
ก็อีกประมาณสัก20บริษัทก็มีส่วนแบ่งตลาดการตลาดเพียง 28% ครับก็ส่วนเบี้ยประกันรับรายใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ มาดูกันที่เบี้ยประกันชีวิตรับรายใหม่กันบ้างค่ะตั้งแต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่มกราคมจนถึงสิงหาคมในปีนี้
ครับ
ก็จะพิจารณานะคะจำนวนเบี้ยประกันชีวิตรับปีแรกรวมกับเบี้ยประกันชีวิตรับจ่ายครั้งเดียวค่ะตั้งแต่เดือนมกราถึงสิงหาคมนี้ค่ะมีจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 116,523.06 ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนในระยะเวลาเดียวกันค่ะอยู่ที่ 17.04 สำหรับบริษัทประกันชีวิตนะคะที่มีเบี้ยประกันชีวิตรับรายใหม่สูงสุดหรือว่ามีการขยายงานสูงสุด 5 อันดับแรกค่ะนั่นก็คือในบริษัทของเมืองไทยประกันชีวิตนั่นเองค่ะจำนวนทั้งสิ้นนะคะอยู่ที่ 24,530.96 ล้านบาทสัดส่วนการตลาดนะคะอยู่ที่ 21.05% นั่นเองอันดับที่ 2 ค่ะกรุงเทพประกันชีวิตค่ะจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 17,357.80 ล้านบาทสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ 14.90% ค่ะแล้วก็อันดับที่3นะคะนั่นก็คือ AIA นั่นเอง AIA นะคะมีจำนวน
ครับ
16,669.38 ล้านบาทค่ะสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ 14.31 แล้วก็กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนั่นเองในอันดับที่4นะคะจำนวนทั้งสิ้น 12,681.07 ล้านบาทค่ะสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ร้อยละ 10.88 แล้วก็อันดับที่5นะคะอันดับสุดท้ายของเราค่ะไทยพาณิชย์ประกันชีวิตนั่นเองจำนวนทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
12,159.84 ล้านบาทค่ะสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ 10.44 นั่นเองค่ะ
ครับก็สังเกตได้ว่าในเบี้ยรับรายใหม่จะมีค่ายหนึ่งที่หายไปใน top five ก็คือไทยประกันชีวิตก็สังเกตดูว่าใน
ใช่
top five นี่ ของเบี้ยรับรายใหม่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นของ ที่มี พันธมิตรเป็น bancassurance ก็คือธนาคารนั่นเองก็สังเกตดูอันดับหนึ่งจะเป็นเมืองไทยประกันชีวิตที่มี
อืม ใช่ใช่
พันธมิตรก็คือธนาคารกสิกร
ค่ะ
อันดับ2ก็คือกรุงเทพประกันชีวิตก็ธนาคารกรุงเทพอยู่แล้วอันดับ 3 AIA ก็
อืม ค่ะ อืม
เราเข้าใจอยู่แล้วเพราะ AIA มีตัวแทนในระบบอยู่ที่แสนกว่าคนก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนที่ว่าแต่ว่าก็ยังเป็นอันดับ3อยู่ไม่สามารถสู้ทางช่องทางแบงค์ได้อันดับ4ก็คือกรุงไทยแอคซ่า
อ่า อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
ก็ธนาคารกรุงไทยอยู่แล้วอันดับ5ก็ไม่ต้องพูดถึงไทยพาณิชย์
กรุงไทย ไทยพาณิชย์อืม
ก็เป็น SCB
อืม
ก็ไทยประกันชีวิตนี่ไม่มี partner ที่เป็นแบงก์ก็ทำให้มีการสัดส่วนที่หล่นออกไปแต่ว่าในเบี้ยรับรวมก็ยัง อยู่ใน ranking top five อยู่เหมือนเดิมก็สังเกตได้ว่าไทยประกันชีวิตนั้นเริ่มมีปัญหาในการปั๊มเบี้ยใหม่เกิดขึ้น
ใช่
ก็ต้องดูว่าหลังจากที่มีการผนึกกับเมจิยาสุดะก็คือมีการเข้าไปซื้อหุ้นในช่วงปีที่แล้วเกิดขึ้น
อืม ค่ะ อือฮึ
มาการเปลี่ยนแปลงของไทยประกันชีวิตตอนนี้ยังไม่มีการความคืบหน้าในการสร้างมูลค่าเบี้ยเกิดขึ้นเลยแถม
อืม อืมอืมอืม
product ใหม่ๆที่ออกมาก็ยังเป็นทรงเดิมอยู่ก็เป็นเจ้าพ่อที่ไม่เคมีคืนก็คือทางของไทยประกันชีวิตและหลังจากครึ่งปีหลังนี้เราจะเห็นได้ว่าไทยประกันชีวิตนี่รู้สึกเงียบๆไป
ค่ะ อือฮึ ใช่
ก็หายไปพอสมควรก็แสดงว่าน่าจะเริ่มสตาร์ทปีหน้าแหละผมว่าเพราะว่าอยู่ดีๆจะให้ปล่อยคู่แข่งมาข้ามหน้าข้ามตาอย่างนี้คงเป็นไปไม่ได้
อืม อืม ไม่ได้ไม่ได้ นะ
ก็ต้องมีการขับเคลื่อนพอสมควร
ใช่ค่ะอ่ะรอดูกันต่อไปนะคะ
ครับเดี๋ยวก็ไหนๆก็พูดถึงช่องทางแบงค์ละเรามาถึงพูดถึงธนาคารกสิกรบ้างดีกว่าธนาคารกสิกรก็มี
ใช่
partnership ก็คือเมืองไทยประกันชีวิตและเมืองไทยประกันภัยโดยมีการระบุออกมาคือ8เดือนที่ผ่านมาสามารถทำเบี้ยประกันรับรวมอยู่ที่
ค่ะ
35,000 ถึง 40,000 ล้านบาทและโดยแบ่งเป็นเบี้ยใหม่ถึง
อืม
17,500 ล้านบาทโดยตั้งเป้าหมายไว้ที่ 25,100 ล้านบาทแต่ว่า ในส่วนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเบี้ยประกันชีวิตมากกว่า
อืม
ทำให้ในบอกว่าในปีอีก3ปีนี้จะขึ้นเป็น top five ของ bancassurance ในของวินาศภัย
อืม
โดยตั้งเป้าไว้ที่ 5,000 ล้านบาทโดยในปีนี้มีตั้งเป้าไว้ที่ 2,000 ล้านบาทแต่สามารถทำไปได้แล้ว8เดือนอยู่ที่
ค่ะ
1,000 ล้านบาท
อืม
ก็น่าคิดพอสมควรว่ากสิกรนี่จะไม่เป็น ธนาคารแล้วจะมาเป็นรุกทางประกันเต็มตัวเพราะว่าค่าคอมมิชชั่นในส่วนของประกันนี่ก็สูงพอสมควรถือว่าเป็นรายรับของธนาคาร
ใช่ อืมอืม อืม
ก็ถามว่าทำไมเมืองไทยถึงขึ้นเป็นเบี้ย รับปีแรกอันดับหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่ามี partnership คือกสิกรก็อย่าลืมว่ากสิกรและกับเมืองไทยนั้นนามสกุลเดียวกันก็คือนามสกุลล่ำซำ
อืม อืม ถูกต้อง
ก็เป็นเครือญาติกันทำให้การขับเคลื่อนทางธุรกิจนั้น เดินได้ง่ายกว่าค่ายอื่นอย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบเหมือนกรุงไทยแอคซ่า
อืม อืม
ก็เป็นสัญชาติแอคซ่าอยู่แล้วแอคซ่าเป็นของฝรั่งเศสก็คือมีการร่วมทุนของธนาคารทำให้การขับเคลื่อนนั้นจะ
ใช่
กระท่อนกระแท่นหน่อยแต่ว่าก็เดินล้อไปด้วยกันแต่ก็จะไม่โจมตีแบบว่าไม่เดินแบบเต็มตัว
อืม
อย่างเช่นกรุงเทพประกันชีวิตก็มี
ค่ะ
partner ของกรุงเทพเหมือนกัน
อ่า
อันนี้เขามีการระมัดระวังตัวในการเดินเกมกลยุทธ์อยู่พอสมควรเพราะว่า ทางของกรุงเทพนั้นเขาจะเร่งในช่วงต้นปีส่วนในครึ่งปีหลังเขาจะแผ่วในช่องทาง
อือฮึ
bancassurance เพราะว่าเขาจะ balance ในเกี่ยวกับทางธุรกิจให้ขามาเท่ากันเพราะว่าถ้าโตไปทางหนึ่งมันจะสัดส่วนมันจะเพี้ยน
อืม
แล้วก็ถ้าสังเกตดูว่ากรุงเทพประกันชีวิตจะเน้นขายของ single premium ที่เบี้ยรับรายใหม่นั้น single premium ก็คือการขายเบี้ยประกันเพียงครั้งเดียวแล้วก็จบเลย
อืม อ
แต่ในืส่วนนี้คือกำไรมันจะน้อยกว่าเพราะว่ามัน
ม อืม
เขาเรียกว่าผลทางดอกเบี้ย
ค่ะ
ครับเพราะว่าจ่ายเบี้ยปีหนึ่งก็คุ้มครอง5ปีอันนั้นก็ ต้องดูกันต่อไป
อืมอ่ะก็ต้องบอกว่าช่องทางของ
ครับ
Bank Insurance เป็นอีกช่องทางที่กำลังเติบโตมาก
ใช่ครับ
ในตอนนี้อ่ะรอกันติดตามกันต่อไปเนาะ
ก็ต้องดูว่าฝ่ายตัวแทนนั้น
ใช่
จะงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้เพราะว่ามันตัวแทนนี่คือก็น่าสงสารพอสมควรเพราะว่า
เออ อืม
ในการเข้าไปขายก็ยาก และยากมากด้วยครับ
มากด้วย อ่ะนี่ก็คือช่วงแรกค่ะของประกันวันนี้นะคะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ